ไอ้เพิ่ม อายเขาไหมเนี่ย ไม่ให้มั่นแฟน สวย เออ ครับสวัสดีพี่พี่แม่แม่ชาวบ้านโป่งทุกคนนะคะ ต่อไปหนู จะต้องเออย้ายจาก โคราช มาอยู่ที่บ้านโป่งฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เออ หนูไม่รู้ว่า พี่พี่แม่แม่ชอบอุ้ยมาเร็ว แม่สวัสดีจ้ะ ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพอย่างสูงครับผม
โอ้เนี่ยที่เจ้าภาพแหละ
ร้านหอมมันปูครับ
หลังนั้นหอมมัมปู
น้องนุ่นเคยไปทานไหมจ๊ะ
โอ้แม่ โอเคแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือกับทางคณะเจ้าภาพสักครั้งหนึ่งครับ
ครับ ได้เลยแม่ <laughs> แล้วขอบโอเคครับแม่ ครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ได้เลยแม่ ได้เลยหนูเป็นสะใภ้แม่ป่งแล้วตอนนี้หนูเป็นมาค่อนตัวแล้ว
อืม
<laughs> โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อยู่โคราชจะอยู่แต่ที่นี่แล้วแหละ เขินว่ะ ไม่เป็นไรนะแม่แม่ แม่แม่ทำใจไว้เลย ว่า แม่จะไม่ได้สะใภ้สวยแน่นอนแต่แปลก <laughs> เฮ้ยมาขอแล้วก็ทีหนึ่งกันนะ เขา เขารอเนี่ย โอเคหนูคุยกันแล้ว
แล้วถ้าแต่งจะแต่งที่ไหนดีจ๊ะ
เอ้า ก็ อืม แต่งที่ไหนดีนะ สาราประชาคม
เฮ้ยไม่ใช่คนบ้านโป่งรู้จักได้ไงอ่ะ
ก็ ก็แบบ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 มาบ่อยเกินไปหรือเปล่า ไม่มี อะ ไม่ไม่พอเหรอ โอ้แม่ เขาบอกว่าที่ ที่ปะประชาคมไม่พอ ที่ไม่พอ สระน้ำมันโป่งไหม
โอ้โห รู้จักยันสระน้ำมันโป่งฮะ
พี่ ไปเต้นในน้ำซะเลย โอเคเดี๋ยวหนูจะ ไปหาแฟนหนูเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนูมีแฟน อืมพูดถึงว่า บ้านโป่งกับโคราชมันก็ไกลกันอยู่นะหนูว่า แต่หนูมาได้ยังไงนะ เป็นเพราะว่าหนูไอเลิฟไอตาน้อยนี่นั่นแหละ หนูติดกับดักมันเกินไปแล้ว หนูจะไป ตามหาแฟนหนู
บางคน